ีโอบีเดอร์แมนนักศึกษา really nice. ชมดรดมด <G> าราศา <Come on. S 2> สตร์ส่องกล้องพบดาวที่ไม่รู้จักมาก่อนอัลคอร์ดีโอส่งภาพถ่ายนั้นมาให้ด็อกเตอร์มาร์คัสนักดาราศาสตร์ ทำพห้ด็อกเตอร์มาคัสตื่นตะลึง oh, there, นี่คือภาพถ่ายของดาวหางขนาดใหญ่ที่กำลังจะพุ่งชนโลกความรุนแรงถึงระดับการสิ้นโลก oh. er ner, ลเจนนี่เลนเนอร์นักข่าวสาวผู้ทะเยอทะยาน oh. พยายามุ like คุยเรื่องการลาออกของรัฐมนตรีการคลัง hey, ซึ่งอาจยงใหญ่ถึงเรื่องชูสาวของ <me> ประธานาธิบดีสหรัฐกับ <me? S 2> ผู้หญิงที่ชื่อแอลลี่ แต่สิ่งที่เธอค้นพบกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่คาดไว้แอลลี่คือคำย่อของการสิ้นโลกจากการชนของดาวหางซึ่งสอดคล้องกับที่ประธานาธิบดีเปิดข่าวแถลงใหญ่แต่ s าว e ครา e o ์ท e ่เราค้นพบมีข t าด s i ่ e of n e ครนิวย a ร์ t ซ the ้จา t ด้านเ o นือของเซ็นทรั o พาร์คไปถึงแบตเต ท่านผู้ชมครับถ้าเรารู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตท่านคิดจะทำอะไรในเวลาที่ยังเหลืออยู่ครับหลายคนก็อยากจะกลับไปหาครอบครัวคนที่เราแักะแต่หลายคนที่ยังโกรธกันก็คงอยากจะกลับไปคืนดีกันแต่เราต้องรอจนถึงวันนั้นหรือครับจึงจะทำเช่นนั้น จินนี่เป็นคนที่หลังโลกในแง่ร้ายขัดความอบอุ่นในครอบครัวเจสันและโรบินสันพ yeah, ่อแม่ของเธอแยกทางกันแม่ติดเหล้ามีชีวิตจมอยู่ในความทุกข์เศร้าและบ่นต่อว่าทุกเรื่องตลอดเวลาเจสันพ่อของเธอ แต่งงานใหม่กับโคลยิงสาวอ่อนข่าวลูกเจนนี่ทุกเศร้าเพ่งควางแล้วเรียกร้องให้พ่อกลับไปคืนดกแยิดีกับแม่นในตี่ันแขาน้่ ท่านผู้ชม,มครับเมื่อพ่อแม่ตัดสินใจแยกแทางกันพวกเขากำลังทําร้ายคนที่รักอีกคนคือลูกของพวกเขาครับทําให้ลูกขาดครอบครัวที่อบอุน่นกลายเป็นเด็กมีปัญหาและที่ใดที่ขาดรักที่นั่นก็เป็นทุกข์จริงๆครับเพื่อปกป้องโลกจากหันตภายที่จะเกิดขึ้นองค์การนาซา ทรงยานอวกาศเมสซิยานำทีมโดยกัปตันสเปอร์เจียนแทนเนอร์และลูกเรือภารกิจของพวกเขาคือการทำลายดาวหางนั้นด้วยขียป่ปนาวุธนิวเคลีย ทุกคนบนโลกต่างภาวนาให้พวกเขาทำสำเร็จและรอคอยฟังข่าวด้วยใจจดจ่อในที่สุด four, <three. S 1> ประธานาธิบดี four, <three. S 1> ก็แถลงข่าวร้ายให้โลกรู้ Hello unhappy America my It is my unhappy duty to report to you that the Messiah has failed. This computer-enhanced radar image from Houston shows how the detonation succeeded, however, did not destroy the comet. There are now two pieces, one six miles wide, the other a mile and a half. Both are still on the path towards Earth. We've lost communication with the Messiah spacecraft, although we continue to track it visually. We don't know how many are alive. <laughs> ต้องเผชิญความตายที่รออยู่ข้างหน้าเราไปชมกันครับว่าพวกเขามีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างครับประธานาธิบดียังชวน <one. S 1> ให้รักษาความเชื่อและศรัทธาในพระเจ้า pearls Hands bin บางคนอยู่ภายใต้ความกลัวและความกังวลบางคนอยู่อย่างเงียบเหงาเดียวดายจมอยู่กับความรู้สึกทุกข์เศร้าของตัวแม้อุกาบาทจริงๆยังไม่ชนโลกแต่อุกกบาทแห่งความโกรธ การไม่รักไม่ให้อภัยก็ได้กระแทกชีวิตคนบางคนไปแล้วแต่ขณะเดียวกันความรักของบางครอบครัวกำลังเริ่มต้น Yes this is she เพ er ราะทิท่ิมานะการไม่ให้อภัยจมอยู่กับความทุกข์ทำให้โรบินแมบบ่ของเจนนี่ฆ่าตัวตาย เจสันกลับมาหาเจนนี่ครอบครัวคนเดียวที่เขาเหลืออยู่เพื่อใเจนนี่รู้ว่าเธอไม่ใช่ลูกกำพร้า Where's mom? Behind the camera. She took this? Mm -hmm. This one, too. She was such an artist, don't you think so? She doesn't remember when you take them, huh? I'm five years old. How would I remember that? It was such a good day. Oh. ท่านผู้ชมครับทุกชีวิตมีทั้งสุขและทุกทุกความสัมพันธ์มีเวลาที่ดีและเวลาที่ลำบากเราเลือกได้ครับว่าะจะใช้สายตาแห่งความรักมองส่วนที่ดีของกันและกันให้ความรักให้อภัยกันหรือเลือกที่จะไม่รักไม่ให้อภัยกันมองกันในส่วนที่ไม่ดีและตกเป็นท่าของความโกรธความเกลียดและความทุกข์ก็แล้วแต่เราจะเลือกครับ เจนนี่ได้รับเลือกให้ไปอยู่ในหุบเขาลบพายเมื่อถึงเวลาต้องไปจริงๆเธอกลับช่วยเหลือคนอื่นเจนี่ใช้เวลาที่เหลือของชีวิตกับพ่อของเธอเจนนี่ Hi Paul Hi to. When you came to the studio and, and you brought those pictures, I lied when I said I didn't remember. I remember everything. I remember that we were right over there and that's when Mom got that picture of the house. It was a perfect happy day. เื่อดาวหางลูกแรกวิ่งมาถึงโลกถึง<อ>เป็พ่อเผชิญวาระสุดท้ายของชีวิตเมก่อแต่งคำปฏิญาณที่ให้ไว้ต่อกันว่าจะรักไม่ทอดทิ้งกันดีโอกลับมารับสาร่าภรรยา และเผชิญภัยพิบัติร้ายร่วมกันผมชอบฉากนี้มากครับแม้หลายคนกำลังตื่นตระหนกอย่างไร้ความหวัง ลีโอกับซาร่ากับไม่ทอดจริงกันสะท้อนความสัมพันธ์ของมนุษย์กับการอยู่ก็อยู่เพื่อช่วยเหลือกันและกันแม้การรอความตายก็ยังมีความหวังที่ทุกคนจะมีความรักนิรันดร์ร่วมกันในแผ่นดินสวรรค์ตลอดไปรัรยานอาวกาศเมสเซียยังมีขีปนาวุธเหลือพอที่จะทำลายดาวหางลูกที่สองได้ ด้วยความรักที่มีต่อครอบครัวต่อเพื่อนมนุษย์ <Thank you. S 1> พวกเขายอมสละชีวิตในการปฏิบัติการครั้งนี้ name my ท่าผู้ชมครับหลายครั้งที่ชีวิตเราเป็นทุกข์เพราะมีปัญหาในความสัมพันธ์เราเลือกที่จะโกรธและไม่ยอมเข้าใจกันแต่ถ้าเราใช้ความรักเอาชนะความโกรธสร้างปาฏิหาริย์แห่งการคืนดีเราก็จะได้รับความรักและความสุขแท้ที่ยั่งยืนตลอดไปครับ